ทำไมเราถึงต้องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นี่แหละครับคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเอาไว้ เพราะอาจทำให้เกิดขยะหรือสิ่งมากมายที่ทำลายต่อสิ่งแวดล้อม ถ้าเราอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือทรัพยากรตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ พืชพันธุ์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งแม่น้ำลำธาร สิ่งเหล่านี้ก็จะอยู่กับเราอย่างยั่งยืน